โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถมศึกษา กิจกรรมสืบเสาะอิสระประเภททดลอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่องฝากต้นไม้ให้เธอดูแล
ยิงฉุบ ยิงฉุบ ให้รีวิวมาดูนี่หน่อย ทำไมคุณป้าเขาถึงเอา กวาดใบไม้มากองอยู่ตรงนี้ล่ะคะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะหวานเจี๊ยบเราลองไปถามคุณป้าดูสิ คุณป้า
คุณ
คะ
คะ
ทำไมต้องเอาใบไม้มากองตรงใต้ต้นไม้นี้ด้วยล่ะคะ
ทำไม ต้องเอาใบไม้มากอง
ค่ะถ้าจะใบไม้จะทำให้ ดินเนี่ยชุ่มชื่นแล้วก็ เป็นปุ๋ยได้ด้วยค่ะ
ว่าแต่ว่าหวานเจี๊ยบถ้าเราไม่มีใบไม้เยอะขนาดนี้เราจะทำยังไงให้ต้นไม้ชุ่มชื้น สงสัยจังเลย เราไปค้นคว้าข้อมูลในห้องคอมกันไหม โอเค ไปกันเลย
ฉันเจอใบฉ่ำฉาเยอะเลย เรา ลองเอาไปคลุมต้นไม้กันดีไหม
ดี โอเค ไปกันเลย
โอเค
เราคลุมต้นไม้กันเลยไหม
ดีเลย
งั้นต้นนี้เราลองไม่คลุมดูดีไหม แล้วมาเปรียบเทียบกันว่ามันจะเป็นยังไง
โอเค งั้นเรามาลองรดน้ำต้นไม้ดูดีไหม
ดีเลย เรามาลองติดตามดูผลกันเถอะ ต้นนี้เราไม่คลุมใบไม้ดินแห้งมากเลยนะ
แห้งจริงด้วย
โหเธอ ดินยังชุ่มชื้นอยู่เลย
ว้าว ชุ่มชื้นจริงด้วย
แสดงว่าใบไม้ที่เราเอาคลุมดินสามารถช่วยให้ดินชุ่มชื้นได้นานขึ้นด้วย
นานขึ้นจริงด้วย ฉันว่า ใบไม้ที่ตกพื้นควรเอามาคลุมดินเยอะๆนะเนี่ย
จริงด้วย
งั้นขอฝากต้นไม้ไว้กับเธอนะจ๊ะ
สบายใจละทีนี้
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม